เอาเอาเอาเหมือนกัน
เล่นบุรุษเลยไอ้เหี้ยโด โดเบอร์เจ็ดเมสซี่เบอร์สิบไอ้เหี้ยแล้วมีเล่นมีเล่นเป็นวักด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้โจ๊ก
ใครวะ หรอครับ
ทำอะไรอ่ะ
พาลุงเขามาแบบแบบประกันอะ
อะไรนะ
พาลุงเขามาแบบประกันใครเนี่ยบุญส่งเหรอ
เออ
เอามึงเปลี่ยนหน้าเหรอ
ใช่ดิ
เปลี่ยนทำไมวะ
ไอ้จุกมึงเอารถไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้า
รถหายครับลุงเนี่ยผมมาเบิกรถใหม่เนี่ย มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงส่งมานี่มึงมาหน้ากูมึงมาดิ
หลังมึงเนี่ยไปไหนอ่ะ
<laughs> เลยบุญส่งมันมีปัญหาแล้วลุงเนี่ย
ลุงสวัสดีครับ
อื้อหือมึงยังไม่ตายเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงแม่งเปลี่ยน
<laughs> มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนหน้าด้วย
แล้วธุรกิจกัญชามึงเป็นไง
ผมเป็นขอเป็นผู้บริโภคแล้วครับ
ใช่เหรอมันล้มละลายไปแล้วเหรอ
ผมไม่ผมเหนื่อย
มันดีวะธุรกิจกัญชา
ผมเยอะเกินลุง
คนทำเยอะเกิน
ใช่คนทำเยอะเกินเป็นผู้
เอามึงเป็นเจ้าแรกๆมึงควรได้ก่อนนะ
เฮ้ยผมเป็น ผมเป็นผู้บริโภคดีกว่าผมรู้แล้วว่า
เอาตอนแรกมึงเป็นเจ้าแรกนะเจ้าแรกเนี่ยเขาบอกว่าดีเสมอนะเว้ยเจ้าแรกเนี่ย
อืม อืม มันมีมันมีเจ้าแรกที่แรกกว่าดิลุงใช่
เอาใช่เหรอ อ๋อตอนนี้ก็ดูดแทน
ใช่ผมก็เป็นผู้บริโภคไง
มันยังถูกกฎหมายอยู่ป่ะตอนเนี้ย
ถูกครับยังถูกอยู่
แล้วมึงกลับมารันแก๊งไง
ก็ดูแลน้องๆเฉยๆลุงแค่แบบว่า ดูแลหลังบ้านให้เฉย
อ๋อโอเคโอเคว่ากัน
แต่ก็รันอยู่อะไรเงี้ยแหละนะครับ
โอเคว่ากัน กระจุกไป
ครับ
ทรงเหมือนมันไร้วิญญาณจ้ะลุงทรงเหมือน
อืม
เหมือนคนไร้วิญญาณอะ เจซี่อยู่ไหมเหรอไม่รู้ว่ะ เออไม่เห็นแกเลยนะไม่เห็นไม่เห็นเลยแบบไม่เห็นจริงๆเลยเว้ย อันเนี้ย แล้วพี่ติเขาหยุดทำไมลุงลุงรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ มันขยันมันมึงสังเกตไหมว่าไอ้เหี้ยตีอะมันขยันขยันตอนกูหยุด มึงสังเกตป่ะ
เขามีไฟนี่ไงลุงเขามีไฟอันนี้แล้ว ถ้าพูดจริงๆอ่ะถ้าดูแบบตามเนื้อผ้านะเขามีไฟกับกับอย่างอื่นนะลุงไม่ที่ไม่ใช่ FiveM อ่ะ
เออ เออก็จริงนะอาจจะแบบเปลี่ยนแนวอะมันอยากเปลี่ยนแนวนานแล้วไอ้เตี๋ย
ใช่แบบว่าแนวเกมอื่นแนวดูอย่างอื่นอะไรเงี้ย
แต่แนวแบบ บล็อกอย่างเงี้ยท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยกูคิดว่านะ
เออผมว่าทรงเขาหน้าแบบเดินเที่ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
และโดนแบบพวก <laughs> โดนพวกแบบ โหดๆอะล็อกคออะ <laughs> ล็อกคอกลางไลฟ์อะพี่ตีอะทรงเขาอะ
อืม ใช่ ว่ามันดังนะไอ้เหี้ยตีมันฮาไอ้สัตว์ท่าทางมันอะ
ใช่ใช่
กูกูบอกเลยนะมันทำ vlog อะว่ามันทำดีกว่าหลายๆคนด้วย
ลุงลองให้เขาไปสักสักสองเดือนไหมล่ะ
เอกลักษณ์มันอะ ก็ต้องโดนส้นตีนอะมันถึงจะเท่ไอ้ตีอะ
แล้วให้เขาไปทำ vlog อ่ะ <laughs>
โดนส้นตีนอะเดินไปแกโดนเขา ถีบตกเนี่ย
เออผมว่าผมว่าให้เขาไปไปไป
เออทรงทรงทรงมันควรคือคนอื่นอะวอล์กอะทรงเขาไม่ได้แบบหน้าโดนส้นตีนอะแต่ไอ้เคียตีอะทรงหน้าโดนส้นตีนสุดละในบรรดา
ถ้าเขา
มึงคิดดูเด็กคนเคียอะไรจะจะโดนส้นตีนพี่ตูนอะพี่ตูนนี่คือเป็นคนที่แบบไม่ทำใครนะแต่จะจะกระทืบไปตีอะมึงว่าไงอะ
ถ้าเขาแบบถ้าเขาใช้ใช้ใช้แบบเผยท่าแท้อะไปไปไปถ่ายวองอ่ะผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะมีสิทธิ์โดนอยู่นะ
ต้อง เออ ว่ามัน walk ได้ไม่กี่ประเทศหรอกไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูดิ
ไม่ไม่ผมว่าได้คิด
ไอ้เหี้ย walk เนี่ยมันจะไปอัฟกานเนี่ยตายยังไงก็ตายห่ามึงเชื่อกูดิไม่ได้กลับมาคือมัน walk ได้ไม่กี่ประเทศเว้ยญี่ปุ่นอะไรที่ประเทศที่มันปลอดภัยอ่ะ ปลอดภัยปลอดภัยก็ยังโดนส้นตีนอ่ะ เอาจริงอยู่ประเทศไทยเนี่ยเผื่อๆไม่รอดด้วยซ้ำมึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ย
เออเออผมว่าลองให้เขาไปทำสักเดือนไหมลุง สักประเทศหนึ่งอ่ะ
ไอ้อย่าเลยไอ้เหี้ยมึงต้องล้างมันไว้เดี๋ยวมันตาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องล้างมันแม่งตายแน่
เขาบอกว่าจะไปประเทศแรกที่เขาบอกว่าจะไปก็จะไปสิงคโปร์
คือไอ้เหี้ยตีอะแค่เดินผ่านอะแม่งทุกคนก็หงุดหงิดกับมันแล้วเว้ยมึงเชื่อกูดิ
แต่คนรู้จักอ่ะลุงหรือว่าหรือว่าคนอื่น
คนอื่นด้วย ขนาดกูเนี่ยกูยังหงุดหงิดกับแม่งเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยบางทีอะไอ้เหี้ยตีอะ
<laughs>
ไว้ไปนอนบ้านตาลีบันโดนตาลีบันกระทืบอะกูบอกให้ไอ้เหี้ยไม่ได้ออกมาหรอก
โอ้หัวไม่ถึงหมอนอะผมว่าหัวน่าจะไม่ถึงหมอนด้วยพี่ตีอะ
ตายก่อนไม่แค่ลงเครื่องบินไปเจอด่านหน้าเครื่องบินเจอเด็กรุมกระทืบอะมึงเคยเห็นเด็กที่มันมาถ่ายตังค์ปะไอ้เหี้ยตีเนี่ยได้โดนเด็กกระทืบก่อนที่จะเข้าไปโดนตาลีบันอะ
ใช่ เออเออโอเคเห็นด้วยแหละ โอ้ ไอ้พี่ตี
แต่ทรงมันน่าไปจริงไอ้เหี้ยไอ้ตีอะ
ลองให้เขาเผาๆลงกันลุงให้บอกเขาว่าเวลาถ้าไปทำบล็อกให้เขาเผาๆลง
ก่อนไปอ่ะก่อนไปไปบอกเมียไอ้ตีก่อนเลยหาผัวใหม่ก่อนเลยอ่ะรอเลยอ่ะไอ้เหี้ยตีน่าจะกลับบ้านไม่ได้อ่ะ
<laughs> เออโดนกักขังอ่ะเอ้ยโดนกักขังอ่ะผมว่า ถ้าเขาไปอัพ
ประเทศไทยยังไม่รอดเลยไอ้เหี้ย
แล้วถ้าเขาไปอัฟอัฟกาสถานนะลุงแล้วเขาไปเถียงตา
เอาการที่ฐาน
ลุงคิดว่าเขากล้าเขาเขากล้าเถียงตาลีบันไหม พี่ตีอ่ะเขากล้าลั่น
กลัวกล้า กลัวกล้า
เขาก็ เขากล้าเถียงตาลีบันไหมถ้าตาลีบันมาสอนเขาอ่ะ
เหนื่อยเหี้ยอะไรล่ะเถียงนี่เราคุยอะไรอ่ะเถียงหมดอ่ะไม่สนลูกใครอ่ะ
เอ้ยผมว่าลองลองเอ้ยได้เขาไปทำอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนั้นอะ
คุยขนาดพี่ตูนมันยังเถียงเลยเหี้ยนับภาษาอะไรกับตาลีบันวะเหี้ย
Hello I'm from Thailand คุณใช่นักบอลปีกขวาสเปนลามีลยามาหรือเปล่าเลิกเตะบอลทีมชาติแต่มาเป็นตัวชาติหมาแทนใช่เปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลับไทยมาขยับรถให้สาวด้วยนะเพราะถ้าไม่รู้ว่า
ผู้ไม่เคยแพ้มึงไม่รู้จักฉายาเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ย
คันไหนสาวจะบอกคันกี
ความรู้ในโลกเนี่ยตีครอบครองไว้หมดแล้ว
พ่อ นะ คันกิไม่ลุงพี่ตีก็ไม่ถือปืนเปล่า เพราะอัฟกิไอตาลีบันเขาถือปืนพี่ตีไม่กล้าเถียงนะลองให้พี่ตูนถือ
หายไปเนี่ยคนเหลืองัดร้านไหมตอนนี้
กูว่าเถียง
ปืนผม
ตอนแรกผมเห็น
มันไม่กลัวตาย
เถียง
เพียว
ตีอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่กะลากลางตอนนี้ไปไหนไม่รู้
บางคนคิดว่าตาลิบันไม่กล้ายิงมันหรอก
น่าไปรอร้านแล้วมั้ง
ผมเว้ยเขากล้าเหรอลุงเขากล้านะเขาไม่ชอบเขายิงเลยไม่ใช่เหรอ
เหลือเหี้ยอะไรเลยนะ
เขายิงแบบไม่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 คิดแล้วไม่คิดเลยอ่ะเขาถ้าเขาหมั่นเขี้ยวเขายิงเลยอ่ะ <laughs> ไม่เรียกค่าอะไรก็จะตุยอ่ะ โอ้ยเหี้ยขำปวดหัวหลังเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เราเราไปงัดธนาคารเฮ้ยไปเอ้ยตีตีเราครบไหมเนี่ยตีเจ็ด งัดร้าน
อืมน่าจะพอดีครับลุง
ไปไปงัดร้านไอ้เป๊ปไป ไปงัดร้านสักรอบนึงกูจะไปมาเวลแล้ว
ร้านไหนร้านแรกอ่ะ
ไม่รู้เลย
รถไปไหนแล้วพี่จุก
ไม่มีใครเล่นนะลุงมีแค่เราสองคนนะ
ร้านแรกที่ไม่รู้เลย
ผมหายไปไหน
เนี่ยมีในเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยพอดีเลยเนี่ยในวอลเนี่ย
เขาไม่มีรหัสการลุงมาเวลอ่ะ
เราต้องไปสำรวจ
มาเวลไอออนมีไอเวสมีเป็นสี่
ไอเวสไม่เล่นไอเวสตรงมันจะไปเล่นพับจีจัดเลยเมื่อกี้มันพูดผมอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มันบอกว่ามันบอกว่ามันไม่มีไฟมันไม่
งั้นก็สามคนไง
อันไอออนมาพอดีเล่นไงออนได้ อ๋อไอออนมา stream แล้วเหรอ <laughs> โดเบอร์เจ็ดเมสซี่เบอร์สิบอ่ะโอ้ยเล่นคุณรั่วจริงเงี้ยช็อตช็อตอะไรไอ้เหี้ยแต่ถ้ามาอ่านอ่ะมันไม่ฮาเว้ยแต่ถ้าเป็นเสียงซิริแล้ว
เฮียไปร้านไหนกัน
ไอจุกแมวกูป่วยเลยนะเว้ยสองตัวป่วยยากไวอ่ะ
แม่งเล่นเสียงอ่ะ ไอ้เหี้ย โรคภูมิแพ้
แมวมึงป่วยปะตอนที่กูไปตอนนั้นมันก็ป่วยปะ
ป่วยก็มันที่มันตาดำลง
มึงมึงมึงไปบัดแมวแมวมึงเป็นบ่อยปะ
เป็นบ่อยครับตอนเด็กอ่ะเป็นบ่อย
กี่รอบ
ตอนเด็กอ่ะตอนเด็กอ่ะเป็นตอนที่มันตาดำอ่ะที่ลุงเห็นมันตาดำอ่ะ
กี่รอบ กี่รอบกี่รอบกี่รอบ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ากี่รอบอ่ะแต่ผมพาไปหาหมอคือตอนนั้นมันเป็น
อ่าก็แสดงว่ารอบเดียวใช่ปะนอกนั้นก็จะไม่เป็นใช่ปะ
ใช่ถ้าโตมามันก็ไม่เป็นเลย
มีอะไรให้คุณปล้น
อ่า
แต่มันเป็นบ่อยลุงแมวอ่ะแมวมันเป็นสัตว์ที่อ่อนแอ
โอ้ยมันก็ปล้นไปแล้วดิงั้นอ่ะ
แต่แมววัดบ้านแถวบ้านกูแมวจรไม่เห็นอ่อนแอเลยเฮีย
อะไร
มันมันก็เป็นแต่มันไม่ออกอาการลงไม่เหมือนแมวบ้านเนี่ย
ไม่มีอะไรให้คนปล้นไปแล้วมันปล้นไปดิ
มันก็เป็นเหมือนกันแมววัดอะมัน
ไม่ใช่เหรอ
มัน เขาเรียกว่าอะไรอะแมวบ้านมันก็ได้กินได้แค่อาหารเม็ดใช่ไหมลงแต่ว่าแมววัดอะ
ก่อนนิดเดียวแล้วร้านเจเค อ่ะ
อืม
มันได้กินพวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบมันได้รักษาด้วยไง
แดกหมด
พวกร้านนอกเมืองน่าจะก่อน
แต่กูทำห้องแมวมึงรอดูเลยแม่งดีกว่าห้องคนเด็ก
พร้อมกัน
ห้องแมว
เจเค
ห้องห้องเลี้ยงแมว
กูที่กูจะทำเนี่ย เออ
มีกี่ตัวละลุงมีกี่ตัวละ
แต่ เจเคกับฮกซุนอ่ะ
สองตัว
พร้อมกันแน่นอน
แล้วลุงจะซื้ออีกเหรอ
ไม่ถือ
แต่ไม่รู้มันเรียงลูปหรือเปล่า
แล้วหมา
เราไม่อยู่รอบนึงอ่ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวมันให้มันผสมพันธุ์กัน
เอาเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่กูจะเอาตาสองสี
ไปไหนเนี่ย
มันทำได้เหรอลุง
แล้วจะไปขาย
มันทำได้เหรอ
ก็ ทำได้ไง
อ๋อมันมีตัวหนึ่งสองสีเหรอ
ใช่ตัวหนึ่งมันตาสองสี
มาอะไรนะ เจเค ป่ะ
เพราะ
คือ
ก็
ว่าเป้าหมายของกู
ร้าน
เดี๋ยวผมไป
คืออยากได้
ร้านเจเค
ดูนอกเมือง
แมว
ตอนนี้รอนิดเดียวครับ
ให้พี่
แมวหูพับตาสองสี
พี่ แล้วก็เจ เค เอ้ยแล้วก็ฮกซุนต่อเลย
กูจะให้มันอุบกันจนกว่าจะได้ตาสองสีหูพับ
ตอนนั้นน่ะเจเคกับฮกซุนมันพร้อมกันพี่ แต่เราไม่ได้เล่นลูปหนึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเรียงลูปหรือเปล่า
แล้วกูก็จะไปขายตัวละห้าแสน
ต้องเรียงดิเพราะเราเรียงไว้ก่อนแล้วไงเราเรียงไว้
ไม่
อย่างเงี้ย
ก่อนแล้วมันต้อง
เจเค
รวย
เรียงต่อ
กับ เจ เค กับฮกซุนมันพร้อมกันพี่ตอนที่
กูจะเปิดฟาร์มฟาร์มแมว
เออผมว่า
รอบแรกที่เรามาหลังรีอ่ะ
ผมว่าถ้าถ้าลุงแบบว่าไม่ไม่ไม่
อ๋อ
กูจะ
ใช่แล้วเรา
ไม่ได้
ให้เมียกูขายแมว
ก็ไม่ได้เล่นไปรอบหนึ่งอะพี่
ไม่ไม่ได้ stream ก็น่าทำนะพวกคอสัตว์ขายอะ
แล้วเนี่ยมารอบเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเรียงลูปหรือเปล่า
ใช่
ที่แน่ๆตอนนี้ เจ เค มันรอนิดเดียว
ให้เดี๋ยวไปดูเบลให้แป๊บหนึ่ง
รวยคอสัตว์ขายอะคนรวยซื้อเยอะด้วย แต่อันนี้คนรวยเขาไปซื้อสัตว์แปลกๆแล้วนะลุง
มีที่งัดไหมตรงเนี้ย โอเคต้องมีนะ
สัตว์แปลกๆเขาไปเลี้ยงกันอะพวกสัตว์ที่
อยากเลี้ยงสิงโตอย่างเงี้ยอยากเลี้ยงจระเข้กูอะ อยากเลี้ยงจระเข้เวลามันมันหิวแล้วให้มันแดกขากูแขนกูเนี่ยกูโคตรชอบเลยอะ
อืม เออ ดีดีครับลุงอันนี้ดี
แดกหัวกูอย่างเงี้ย
มันว่างอะมันว่างดีเนี่ย
ลุงเริ่มโตมันจะเริ่มแดกมือลุงแล้วครับไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
เดี๋ยวมันจะแทะมือลุงแล้วครับ